สวัสดีเจ้า ลูกศิษย์ FC ท่านผู้ชมในอเมริกา แคนาดา 阿拉สกา ฮาวาย สมาชิก Good Idea TV ที่เคารพเจ้า วันนี้แก้มหอมมาทำคลิปนะคะ มาสอบถามโอ้ลมคึดฮอดสำหรับสมาชิก Good Idea TV ของเราแล้วก็ FC ของแก้มหอมทั่วโลกเลยนะคะ ที่ติดตามกันทาง Facebook ติดตามทาง TikTok ติดตามทางช่อง YouTube เรามี FC อยู่ประมาณ 50,000 กว่าคนค่ะ แล้วก็ Facebook มีFC มี Follow รวมทั้งหมด 4-5 เฟซก็ประมาณ 300,000 นะคะ เพจอีกประมาณล้านล้านกว่าคน ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสมาชิก Good Idea TV นะคะ แล้วก็ FC ลูกศิษย์ที่ติดตามกันเรียนการสอน หรือว่าสาระความรู้ทางด้านสุขภาพอันนี้เป็นหลักอยู่แล้ว เราก็จะมีประมาณ 2 ล้านคนณวันนี้เลยนะคะ คราวนี้ทางทีมงานเราบอกว่าทีมงานทางอเมริกาหมอน้องขวัญแม่พันนายนะเจ้าลุงทอมพี่ไม้ตอนนี้น้องกายก็ไปช่วยดูที่สถานีทีวีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะต้องกลับไปเรียนต่อละ ก็ได้คุยกันนะคะ ทางพี่อ๋องก็ดูทางเมืองไทยว่าเอ๊ะเขาจะทำยังไงดี เพราะว่าตอนเนี้ยเราขยายเราหมายความว่าคือทั้งหมดเนี่ยมันจะมาจากเรื่องของความรู้ทางด้านสุขภาพ ซึ่งเราก็อยากจะให้ความรู้ เพราะว่าตัวแก้มหอมเองปีที่แล้วก็ใครถามว่าไปไหนมาบอกไปตายมา เพราะว่าเขาเข้า ICU เนี่ยเขารู้เลยว่าสุขภาพอ่ะณเวลานั้นนะตอนที่เขาเข้า ICU เนี่ย เงินแม้แต่กระทั่งบาทเดียวอ่ะเขายังเอาไปบ่ได้เลย สิ่งที่อยากได้ที่สุดคือสุขภาพ การที่ฮื้อที่ดีที่สุดวันเนี้ยในฐานะที่ถ้าเราเป็นพระเราก็จะฮื้อธรรมะ แต่ว่าเราก็จะมีรายการธรรมะนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีธรรมสถานเป็นของตัวเอง มีกุฏิมีอย่างเงี้ย เราก็อยากจะสื่อสารให้กับสมาชิก Good Idea TV เนี่ยเป็นกลุ่มเป็นครอบครัวเขาถือว่าเป็นครอบครัวที่แก้มหอมฮัก คนที่เมตตาเอ็นดูสนับสนุนทำให้เรามีทุกวันนี้ได้ อันนี้คือเป็นผู้มีพระคุณสำหรับแก้มหอมเลย คือสมาชิก Good Idea TV ช่วยฝ่าฟันอุปสรรคปัญหามีเรื่องมีเล่ามีต่างๆ แต่ว่าสมาชิก Good Idea TV นี่ support ตลอด ดังนั้นเขาก็เลยคิดนะคะแก้มหอมก็คุยกับทางอเมริกา แล้วก็คุยกับทางพี่อ๋อง เราจะขยายในเรื่องของการสื่อสารกันให้มันใกล้ชิดให้มัน24 ชั่วโมงเลย ทั้งทั่วนะคะบัดเดียวนี้มันไม่ใช่เฉพาะอเมริกาแคนาดา มันมีทั้งในเมืองไทยคือก็เยอะทางยุโรปทางญี่ปุ่น ทางแคนาดาทาง ทางแบบประเทศอื่นๆเนาะ บ่าเดี่ยวนี้มันสื่อสารไง มันแบบทุกคนอยู่กับโทรศัพท์ทั้งหมดแม่นก่อเจ้า ฉะนั้นมันเปลี่ยนไปแล้ว ที่เราจะต้องเข้ามาอยู่บน เปิ้นฮ้องว่าบนออนไลน์อะ โลกออนไลน์อะ ถ้าอย่างดาวเทียมตี้เฮาเบิ่งทุกวันนี้มันก็เป๋นโลกดาวเทียมเนาะ ซึ่งมันน้อย แล้วมันแบบกว้างขวาง แล้วก็บ่าเดี่ยวเนี่ย คนรุ่นใหม่นะ ลูกหลานของปี้น้องซาวลาวซาวไทยเฮา ในอเมริกา แคนาดา เปิ้นหันป้อตู้แม่ตู้ หันพ่อหันแม่เนี่ย ดูมาตลอด ใจ๊สมุนไพร ใจ๊อย่างรุ่นใหม่เนี่ย ก็จะสนใจ๋เรื่องสมุนไพร เรื่องของก๋านดูแลสุขภาพ หันว่า โอ้ ป้อตู้แม่ตู้เฮานี่ ดูแลเปิ้นเจ็บ เปิ้นป่วย เปิ้นเป๋นนู่นเป๋นนี่ โอ้ เปิ้นสุขภาพดี เปิ้นใจ๊สมุนไพร เปิ้นเบิ่งแยงสุขภาพ ตี้ต๋ามตี้รายก๋านของเฮาแนะนำบอกตลอด เรื่องอาหารก๋านกิ๋นนี่สำคัญ สำคัญ <laughs> แต่ว่ามันก็มีแบบเนาะ คนตางเหนือ คนอีสาน คนตางลาวเฮานี่ บอกเลยถ้าเป๋นเบาหวานนี่ ถ้ากิ๋นข้าวนึ่งข้าวเหนียวนี่ โอ้ เบาหวานนี่มันตึงบ่ลง เฮาก็ต้องมาหาวิธี เอาทำใด เอาข้าวนึ่งกึ่งนึ่ง เอาข้าวสวยกึ่งนึ่งมัดกั๋น หื้อได้กิ๋นเต้าเดิม <laughs> ก้อนเต้าเก่า แต่ว่ามันซ่วยลดเรื่องสุขภาพ คือของหมู่นี้อะ เฮาบ่มีเวลาแล้วเจ้า ตี้จะมานั่งศึกษาหาความรู้ในก๋านเบิ่งแยงสุขภาพแบบนี้ นอกจากคนตี้นั่งเบิ่งทีวี ได้สาระความฮู้เอาไปปฏิบัติ เปิ้นถึงบอกกิ๋นอย่างใดก็ได้อย่างนั้น ไอ้ความเจ็บป่วยเนี่ยมาจากก๋านกิ๋นหลาย แต่เฮาจะเฮ็ดอย่างใด หื้อมันได้ฮู้ ได้เข้าใจ๋ในสิ่งเหล่านี้ได้ อ๋อ ก็ต้องเบิ่งทีวี Good Idea TV ก็จะมีสาระสุขภาพ อ้าว แล้วคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดก๋านลอ บางคนก็เฮ็ดโรงงาน ก็ยังไปเฮ็ดอยู่ต๋ามบริษัทไปอย่างเนี้ย กลับเข้ามา เอ้า รายก๋านลุงทอมบ่มีละ บ่ได้เบิ่ง บ่ได้ฟังละ บ่ได้โทรเข้ามาสอบถาม เพราะว่าของเฮานี่มันดีอีหลีกว่าอย่างอื่นก็คือว่า มันสามารถโทรเข้ามาสอบถาม เอามาโทรมาโอ้ลมกั๋น มาเว้ากั๋น ต๋อนตี้สดๆ เลย เพราะมันใค่ฮู้ใค่หันนะ โทรมา ทุกวันนี้คนก็ยังเข้ามาทางเว็บไซต์ของแก้มหอมนะ เว็บไซต์ www.drkamhom.com เป๋นปี้น้องลาว ปี้น้องไทย แต่อยู่หลายๆ ประเทศเลย เปิ้นก็บอก เออ เปิ้นดูจาก YouTube แต่คราวนี้เวลาพอมันบ่ตรงกั๋น พอส่งอีเมลมา ส่งรายละเอียด ส่งหยังมา ก็ต้องหื้อทางทีมหมอ ซึ่งหมอเฮาก็ยุ่ง <laughs> ลูกไข้ก็หลาย คนไหนตี้ได้โทรมาก็เถิงกับได้สิทธิ์ได้อย่างแบบนั้นก่อน ซึ่งต๋อนนี้ทีมหมอเฮาตี้ฝั่งเมืองไทยตี้เชียงใหม่เนี่ย ตี้อโรคยาเนี่ยเฮาพร้อมนะ เฮามีพร้อมตี้จะตอบคำถาม พร้อมจะอย่างเยอะ ก็คือมีความพร้อม พร้อมอย่างสูงมากๆ เลย ยิ่งต๋อนนี้เฮาเซตอัพเวียงแม่มด ล้านซ้างเนาะ ก็เป๋นล้านซ้างแกลเลอรี่ ล้านซ้างเรสตอรอง ก็ ทำให้เฮามีบุคลากรเนี่ยหลาย ก็เลยว่าอยากจะมาฝากบอกในคลิปนี้ดีว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ มีใจ๋คือกั๋น แต่ว่าสุขภาพมันสำคัญ เพราะว่ามันเกิดขึ้นกับแก้มหอมโดยตรงแล้ว เกิดขึ้นโดยตรงเลย ต๋ายไปแล้ว ต๋ายบ่ฮู้กี่เทื่อแล้ว ก็เลยว่าเฮาจะเฮ็ดอย่างใดหื้อเฮาเนี่ยได้ส่งสารส่งข้อมูลในเรื่องสุขภาพ การตอบกั๋นได้ดีที่สุด ฉะนั้นก็เลยอยากจะหื้อลูกศิษย์ FC รวมทั้งสมาชิก Good Idea TV เนี่ย โดยเฉพาะ Good Idea TV ก่อนดีกว่าเนาะ ลูกศิษย์ FC ส่วนมากนี่เปิ้นอยู่ทาง Facebook อยู่ YouTube อยู่ละ บ่เดือดร้อนหยัง เป๋นติดต่อทางเพจได้ ติดต่อทาง Line แอดได้ เฮามี Line แอดนะ Line แอดเลย ดร.แกมเบอรี่ หรือว่า Line แอด ดร.แก้มหอม ก็ติดต่อได้ตลอด ก็เลยว่าอยากจะฝากข้อความมาสอบถาม แล้วก็อยากจะขอหื้อกับสมาชิก Good Idea TV ที่ใช้เฉพาะดาวเทียมเนี่ย ช่วยหื้อลูกหื้อหลานหรือคนที่ฮู้จักเนี่ย มา set up เพิ่มในก๋านใช้ บ่ว่าจะเป๋น Roku Box หรือว่าทาง Facebook หรือว่า YouTube เดี๋ยวนี้ YouTube นะ เราเปิดจากมือถือนะ มันขึ้นนี่เลย มันขึ้นจอทีวีเลย แต่ว่าท่านจะต้องมีอินเทอร์เน็ต คลิปนี้จะขอความกรุณาหื้อกับพ่อแม่พี่น้องสมาชิก Good Idea TV เนี่ย ทุกบ้านน่ะ ขอหื้อมีอินเทอร์เน็ต ติดอินเทอร์เน็ตก่อน ติดหื้อได้นะเจ้า เพราะว่าแพลตฟอร์มเฮาเนี่ย เฮามันเป๋น 24 ชั่วโมงเนาะ แต่เฮาจะเพิ่มรายก๋านสดๆ เนี่ย มากหลายหื้อ เพราะว่าเฮาจะ set up สตูดิโอทางเจียงใหม่ ปี๋นี้แก้มหอมมีแฮงนะ วันต๋อนเนี้ย ต๋อนนี้นะคะ บ่ใจ้ต๋อนไหนเลย ต๋อนเนี้ย ตั้งแต่ต๋อนนี้แก้มหอมใช้ MMR มาซ่อย แล้วก็ปรับยาปรับอะหยังดูแลสุขภาพ แก้มหอมมีแฮง ปี๋ตี้ผ่านมานี่มีแฮง เพราะว่าต้องดูแลเบิ่งแยงสุขภาพ อยู่กับห้อง ICU เอาชีวิตหื้อรอดเนาะ ต๋อนนี้เนี่ยมีแฮง มีก๋ำลังละ ก็เลยจะ set up หื้อมีรายก๋านจากเจียงใหม่ ท่านได้เห็นบรรยากาศ เห็นเมืองล้านช้างของเฮา พี่น้องลาวเฮานี่จะมาทำทัวร์มาแอ่ว มาตี้นี่มาหลายคนแล้วนะ เพราะว่าบ่าเดี่ยวนี้มันง่าย มีปีกยนต์บินจากเชียงใหม่ไปลงอุดร จากอุดรก็ข้ามไปเลยฝั่งเวียงจันทน์ เดี๋ยวจะมีหลวงพระบางแหมละ ฉะนั้นพี่น้องลาวเฮาก็จะมาหลาย เฮาก็อยากจะสื่อสารเนาะ อยากจะได้สร้างครอบครัวของเฮาหื้อมันหลากหลายขึ้น ฉะนั้นสิ่งวันนี้ตี้แก้มหอมอยากจะขอร้องก็คือว่า ขอหื้อท่านมีอินเทอร์เน็ตตี้เฮือนหื้อได้ก่อน ติดทุกๆ เฮือนจะต้องมีอินเทอร์เน็ต ถ้าอยากรู้รายละเอียดอะหยังเพิ่มเติม หรือว่า บริษัทเน็ตเนิร์ดอะหยังบ่เนี่ย ถ้าแม่บ่ฮู้เนี่ย ก็สามารถโทรไปขอคำแนะนำเพิ่มเติมที่ Good Idea TV เลย เหมือนเดิมนะเจ้า เบอร์ Toll Free 1-888-988-8933 หรือว่า 1-888-634-5666 โทรเข้าไปในรายการเลย ขาประจ๋ำกั๋น ถามลุงทอม ถามน้องขวัญ ถามบ่าวไม้ ถามเนี่ยได้หมดเลยว่า แม่อยู่โซนนี้ โซนนี้ อินเทอร์เน็ตอะหยังดี อะหยังอย่างใดแบบนั้นเนาะ อันดับแรกก่อน แล้วเดี๋ยว ถ้าท่านมีลูกูบ็อกนี่ก็มีปัญหาละ ก็อยู่ในลูกูบ็อกเบิ่งได้ปกติ แต่ท่านใดตี้บ่มีอินเทอร์เน็ต บ่มีลูกูบ็อก มีเฉพาะดาวเทียมเนี่ย ต้องได้ปรับตั๋วนะเจ้า เพื่อตี้เฮาจะได้โอ้ลมกั๋น อยู่กั๋นเป๋นครอบครัวกั๋นไปดนๆ เนาะ คลิปนี้ นี่คือสิ่งตี้แก้มหอมขอสำหรับคลิปวันนี้นะเจ้า